ก็กลับมาพบในช่วงที่สามนะครับของรายการเรื่องบนเตียง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงท่าโปรดของหนุ่มซันแล้วก็เป็นช่วง Open Up นะ
ครับ
มีท่าโปรดไหม
มีครับ
มีท่าโปรดที่แบบว่า พออยู่บนเตียงหรือว่าเอาอยู่บนเตียงดีกว่าเพราะเรื่องบนเตียงกันเนอะอยู่บนเตียงแล้วจะต้องมีท่าเนี้ยทุกๆครั้งไปอย่างเงี้ยเออ
แน่นอนครับทุกครั้ง
แน่นอนจริงๆมี
ไม่งั้นจะไม่เรียกว่าท่าโปรดครับ
เออใช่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 จริงๆท่าโปรดมีกี่ท่ามีหลายท่ามา
มีหลายครับ
แต่มันก็ต้องมีอันไหนที่แบบ prefer เนอะที่แบบว่าโปรดที่สุดอะไรเงี้ย
โปรดที่สุด โห อันนี้ชอบมาก
พูดแล้วก็มันก็ยังมองไม่เห็นภาพอ่ะเนอะก็สาธิตกันดีกว่า
เราจะให้สาธิตกับใครอะครับ
ไอ้ เออเนอะ
เอาใกล้ๆแล้วกันพี่แจ็คแล้วกัน
อ่างั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมสาธิตไปกับน้องซันด้วยแล้วกันอ่าอ่างั้นพี่ต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
ก็นี่ครับอันนี้ครับ
อ่าถ้าโปรดอ่าอ่าอ่าอืมอืม
อ่ะพี่แจ็คมาอยู่ข้างหลังซันครับ
อ่าผมมีโอเคโอเคแล้วไงต่อ
ระวังปากกาพี่เดี๋ยวปากกาพี่
อ่าโอเคโอเค
อ่ะพี่แจ็คก่อนตรงนี้เตรียมตัวนะครับ
อ่าก่อนโอเค ครับผม
หนึ่งสองครับ
โอ้
ตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
โอ้
ตับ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 ลุงพี่
เมื่อกี้ก็ได้เห็นท่าโปรดของหนุ่มซันไปแล้วโอ้โหสาธิตกันอย่างดุเดือด
ดูเดือดเผ็ดมันมากครับ
ผม ผมก็แอบหอบตามไปด้วย <laughs> เพราะคิดว่าเป็นเหตุการณ์จริงอะไรอย่างเงี้ย
โหเกือบแล้วนะอีกแป๊บหนึ่งนี้แบบ
เกือบอีกอีกแป๊บนึงไม่ไม่แน่อาจจะหมดเทปอาจจะเป็นเหตุการณ์จริงก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าทีนี้ก็จะมี <laughs> จะมีท่าโปรดก็คือท่าเมื่อกี้ใช่ป่ะก็จะมีทุกทุกครั้งไปเออแต่มันก็มันก็คงจะสุดจะมิดจะแบบว่าอะไรเงี้ยเนอะ
ใช่ครับ มีทุกครั้งครับ ถึงลึกสุดใจ
ลึกสุดใจเลยก็คือพูดง่ายๆว่าได้ทั้งผู้ให้และผู้รับ
ใช่ ใช่ครับ
อะไรเงี้ยก็คือเต็มที่อ่ะชุดใหญ่
จัดชุดใหญ่เต็มครับทุกครั้งใช
ชุดใหญ่เต็ม
่
<laughs> อันนี้มาในช่วงที่สามเนี่ยจะเป็นช่วง Open Up แฟนรายการเรื่องบนเตียงนะครับก็สามารถทิ้งความเห็นหรือติดตามรายการได้ที่แฟนเพจของเรานะครับเป็นแฟนเพจใหม่ก็คือ facebook dot com slash bedstorytv นะครับก็ไปทิ้งความเห็นไว้ได้ว่าอยากดูส่วนไหนของแขกรับเชิญอะไรเงี้ยในเทปต่อๆไปต่อๆไปนะครับยกยกเว้นของของสงวนนะอย่างของของหนุ่มซันเนี่ยเขาก็จะมี เขาบอกว่าอยากดูอยากดูติ่งหูเขาบอกว่าอยากดูติ่งหูอ่าโชว์ติ่งหูหน่อยอ่าเอ๊ะปกติเขาจะดู
อ่าตัวจริง
มือดูอะไรที่ว่า สามารถแบบว่า ขนาดอะไรเงี้ยใช่ป่ะอันนี้ดูติ่งหูว่าไปดูทำอะไรเนี่ยคุณอะไร คุณไก่ คุณไก่อีกแล้วใช่คนเดิมหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ดูติ่งหู แล้วก็อีกคนนึงบอกว่าอยากดูต้นคออยากดูต้นคออ่ะขอดูต้นคอหน่อยต้นคอโอ้โหต้นคอหน้าไซส์เชียวเรียบเนียนอะไรอย่างงี้แล้วก็
ต้นหอ
อยากดู ไปรายการอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าอยากดูหัวนมอ่ะเออแต่เราต้องให้ดูนะเพราะว่า ให้ดูทุกส่วนเนาะเว้นของสงวนอะไรเงี้ยอ่ะโชว์หัวนมหน่อยว่ามันมีหัวนมบอกว่าสีชมพูหรือเปล่าโอ้ยขัดขืนแอบขัดขืนนิดนึงแต่จริงๆก็บรรจงงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วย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 นิดนึงโอ้โหแอบมีอันนี้คือคู่แข่งของเอ่อรอยไหมนะครับเป็น
โอ้โห นี่ครับ
อ่าโอ้หัวนมสวยเลยอะสีชมพูอันนี้ก็คือ ดูได้จริงๆนะดูหัวนมนี่ดูดูจากแบบว่าประสบการณ์ได้เลยนะอันนี้ยัง หัวนมสวยอ่ะได้ดูไปแล้วหัวนมเขาบอกอยากดูอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าอยากดูต้นขาอ๋อต้นขาอ่ะโชว์นิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่าต้นขาเนียวเรียวสะอาด
ต้นขาเรียว
ต้นขาต้นขาอีกคนแขกรับเชิญอีกคน อยากดูอะไรครับเนี่ยคนนี้ก็นิ้วมืออีกแล้ว อ่าอ่าโชว์นิ้วมือหน่อยสงสัยจะดูไปไปเดาขนาดมั้งโอ้ขนาดอย่างนี้นะ ดูเล็บขนาดนี้ อีกคนนึงอ่าคนสุดท้ายแล้วเขาบอกว่า อยากดูแผ่นหลัง แผ่นหลังโอเคอ่ะดูแค่นี้แล้วกันแผ่นหลัง
มาดูแค่นี้ครับ
อ่าแผ่นหลังโอเคโอ้โหแผ่นหลัง ไหล่กว้างไหล่กว้างแผ่นหลังแบบว่าโอ้โหเยี่ยมเลยนะ โอเคแล้วในส่วนของตอนนี้นะครับในของรายการเรื่องบนเตียงก็ ก็ยังมีโครงการดีๆอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือเป็น Best Story Change Project ก็คือให้แฟนรายการเนี่ยเข้ามาในในแฟนเพจของ facebook dot com slash bedstorytv นะครับก็มาโพสต์รูปของตัวเองอ่ะที่ รูปที่ใส่กางเกงในนะครับเพื่อแต่ไม่ต้องส่งไม่ไม่ต้องส่งของจริงมามาแลกกับเรานะแค่ส่งรูปมาแลกเฉยๆแล้วเราก็ก็จะติดต่อกลับไปนะครับทุกทุกคนเลยให้มาทิ้งไว้ที่แฟนเพจของเอ่อเรื่องบนเตียงก็คือ Best Story ที วี แล้วก็มาโพสต์แล้วก็ทุกคนก็จะได้รับเอ่อกางเกงในจากเอ่อ Body by Gabriel นะครับส่งไปให้ถึงบ้านเลยไม่มีน้องน้องซันน้องซันน้องซันมีไซส์ไหนที่ที่เป็นแบบว่า ไซส์ไหนที่ ในในลองลองเลือกมาสิเดี๋ยวพี่จะทายทายนิสัย ทายนิสัยทายบุคลิกจากกางเกงในเนี่ยแหละ จริงๆแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้นะอย่างที่บอกทุกๆเทปนะครับก็ในเอ่อเว็บไซต์ เอ่อ hijack club dot com นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการแนะนำคนออกกำลังกายนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับ
นี่เลย
Trick and Tip เอ่อของผู้ชายต่างๆ อ่ะน้องซันเลือกมาละ
นี่ครับ
สีดำเขาบอกว่า โอ้โห สีดำขอบแดง อันนี้ก็เป็นคน เป็นคนเขาเรียกว่าสุขุม แล้วก็อะไรนะ ข้างข้างนอกสุขใส เอ๊ะ ยังไง เออ เดามั่วๆ ก็คืออยากอยากรู้ว่าน้องซันเลือกกางเกงในสีดำอะไรเงี้ย ก็เมียปกติเป็นคนชอบสีดำเหรอ หรือว่าไง
ก็ใส่ได้ทุกสีอะครับ
ทุกสีมีสีโปรดมาที่แบบว่า
ใช่
เออกางเกงในครึ่งครึ่งตู้เลยเป็นสีเนี้ยอะไรเงี้ย
ปกติเกงในจะใส่สีขาวครับ
สีขาวใช่ไหมแต่ดูแล้วมันเห็นมันมันมันเซ็กซี่เนอะ
ใช่ ก็บิกินี่ขอบเล็กๆไงครับอ่า
เออเห็นแล้วมัน จริงๆแล้วเห็นมันมันน่ามีอารมณ์เนอะเพราะว่าสีขาวมันก็เป็นสีโปรดของชาวเราเกือบทุกคนนะ
ครับ
ก็สีขาว แต่ว่าวันนี้ทำไมถึงเลือกสีดำอะครับ
ชอบครับสีดำก็มีเวลาใส่เราก็คือผิวซันค่อนข้างขาวใส่สีดำจะใสเซ็กซี่เหมือนกัน
สีดำ อ่าใส่สีดำ แต่ว่าพี่ว่าถ้าเกิดใส่สีขาวเนี้ยมันจะเห็นแบบว่ารอยนูนรอยคมรอยชัดอะไรเงี้ยมันมันมันชัดกว่าสีมืดๆอย่างนี้นะ
มันต้องไว้แอบค้นหานิดนึงครับ
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่าเราปกปิดไว้นิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อย่เปิดมาดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช เปิดดูก็เห็นเต็มตา
อืม สุดท้ายท้ายที่สุดก็ วันนี้ก็อยากให้น้องซันแบบว่า ฝากอะไรถึงแฟนรายการเรื่องบนเตียงนิดนึงก็คือ มีผลงานอะไรที่กำลังจะออกมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าแฟนๆรายการอยากจะคุยด้วยคุยผ่านทางไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับ อ่ะ
ครับก็ผลงานก็ติดตามนะครับก็มีหนังสือ Dark Exclusive นะครับก็ออกประมาณสิ้นเดือนนี้แล้วก็ถ้าจะพูดคุยกับซันหรือว่าติดต่อซันได้นะครับก็
ครับ
Facebook ครับ slash sun dot ปรินครับ
ปรินสะกดยังไงครับ
เอ่อ Facebook slash sun dot p a r i n ครับ
อ่าโอเค ก็ facebook dot com slash นะครับ แล้วก็ sun ก็คือ เอ่อ แล้วก็ dot p
A
a
R I N
p a r I n โอเค ก็ใครแฟนรายการคนไหนอยากคุยกับหนุ่มซันนะครับ ก็แอดไปที่ Facebook ของหนุ่มซันได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอขอทางรายการเรื่องบนเตียง ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับแนปพัทยานะครับ G Circuit แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือเสื้อผ้าจากเอ่อพิธีกรนะครับ แล้วก็แขกรับเชิญจาก Body by Gabriel นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในเทปหน้าว่าดูซิว่าจะเป็นหนุ่มฮอตจาก Facebook หรือจะเป็นหนุ่มนายแบบแสนเซ็กซี่จากแมกกาซีนชื่อดังต่างๆอะไรนะครับ วันนี้นะครับผมไฮแจ็คนะครับไฮแจ็ค เหมังกรแล้วก็น้องซันนะครับ ก็ขอขอบคุณแฟนรายการทุกคนนะครับ แล้วก็ขอลาไปก่อน วันนี้ก็อยู่บนเตียงก็ภารกิจก็คงไม่มีอะไรก็คงเป็นเรื่องบนเตียงเดิมๆไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ